สต์ช่องทางต่างๆจากแอป Civili mall นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สมัครสมาชิก ฟรีกับแอป Civili mall แล้วดาวน์โหลดแอป Civili mall มาแล้วนะคะและไม่รู้ว่าจะต้องเซฟรูปภาพยังไงไปคัดลอกข้อความของ เนื้อหาของสินค้าที่เราจะขายยังไงนะคะวันนี้ค่ะทุกคนสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะเข้าไปที่แอป Civili mall นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอป Civili mall มานะคะก็สามารถที่จะสมัครฟรีนะคะแล้วก็ดาวน์โหลดแอปฟรีผ่าน App Store และ Play Store ได้เลยค่ะ จิ้มเข้าไปที่แอป Civili mall นะคะ พอเพื่อนเข้ามาในแอป Civili mall แล้วนะคะเพื่อนๆก็มาเลือกสินค้าค่ะเลือกสินค้าที่เพื่อนๆอยากจะไปขาย ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะคะหรือจะเป็นสินค้าคอลลาเจนหรือสินค้า กาแฟหรือสินค้าแบรนด์ไหนๆก็ตามที่อยากจะเอาไปขายนะคะก็สามารถหยิบจากแอป Civili mall ไปโพสต์ขายฟรีได้เลยนะคะโพสต์ขายช่องทางต่างๆของเพื่อนๆได้ฟรีเลยนะ 1. สมัครสมาชิกฟรีนะคะ 2. หยิบสินค้าไปโพสต์ขายฟรีได้เลยแล้วเวลามีลูกค้าสั่งซื้อสินค้ามานะคะเราก็ให้ลูกค้าโอนเงินมาที่เรานะคะแล้วเราก็มากดสั่งซื้อสินค้า ผ่านแอป Civili mall ให้กับลูกค้าค่ะ และที่สำคัญที่แม่เมย์ชอบมากๆเลยก็คือแอป Civili mall เนี่ยให้เราสะสมยอดขายได้ด้วยค่ะทุกคน เราสะสมยอดขายได้มากเท่าไหร่เราจะมีรายได้ได้มากเท่านั้นนะคะ ยิ่งเราสะสมได้เยอะขึ้นเราจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครอยากจะขายสินค้า และให้มีรายได้ตลอดชีวิต ที่ Civili mall ค่ะแนะนำเลยค่ะคุณสะสมยอดขายแล้วทำให้คุณมีรายได้ตลอดชีวิตต่อให้วันหนึ่งเพื่อนๆไม่อยากจะขายสินค้าแล้วแต่เพื่อนๆนะคะจะมีรายได้จากการสะสมยอดขายที่เพื่อนๆมีรายได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะ เอาสินค้า ตัวอย่างเป็นสินค้าตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสินค้าที่แม่เมย์จะยกเป็นตัวอย่างตรงนี้ก็คือสินค้า ที่เป็น Happy S ตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยของคนถ่ายหญ้านะคะ ให้เพื่อนทุกคนนะคะถ้าเลือกสินค้าได้แล้วนะคะก็จิ้มมาที่รูปสินค้าตรงนี้นะคะกดจิ้มเข้าไปค่ะ พอเรากดจิ้มเข้าไปแล้วนะคะให้เลื่อนขึ้นมาค่ะ ให้เพื่อนทุกคนเลื่อนขึ้นมานะคะแล้วจะสังเกตเห็นว่า ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้กดตรงนี้จะเป็นการคัดลอกลิงก์สินค้าค่ะ ให้กดคัดลอกลิงก์สินค้าตรงนี้นะคะ กดคัดลอกไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาจะขึ้นว่า copy link คัดลอกลิงก์สินค้าแล้วนะคะ แล้วก็กดปิด แล้วเราก็ออกจากแอป Civili mall นะคะ กดออกจากแอป Civili mall แล้วเราก็ไปเข้าที่ Google Home ค่ะ ให้เพื่อนทุกคนนะคะ มาเข้าที่ Google Home พอเรากดเข้าไปที่ Google Home ปุ๊บ ให้ทุกคนนะคะ เอาลิงก์สินค้าที่เราคัดลอกเมื่อสักครู่มาค่ะ เอาไปวางไว้ตรงนี้ค่ะ ไปวางไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นของเก่าค้างอยู่นะคะ กดย้อนกลับมาก่อนนะคะ เอาลิงก์สินค้าไปวางได้เลยนะคะ ใครมาดูถึงตรงนี้แล้วก็เอาลิงก์สินค้าไปวางได้เลย เอาลิงก์สินค้ากดแช่ไว้ แล้วก็ขึ้นคำว่าวางนะคะ พอกดแช่ไว้แล้วมันขึ้นคำว่าวางนะคะ เราก็กดวางได้เลยค่ะ กดวาง กดวางปุ๊บ ให้กดตรงลูกศรที่อยู่หน้าแป้นโทรศัพท์ของเรานะคะ ที่เป็นสีฟ้าตรงนี้ค่ะ กดไปค่ะ พอเรากดไปปุ๊บ นี่เลยค่ะทุกคน รูปสินค้าที่เราต้องการจะเซฟขึ้นมาแล้วนะคะ ทีนี้ให้เพื่อนทุกคนนะคะ กดค้างไว้ที่รูปสินค้าค่ะ เอาเนี้ยกดค้างไว้ แล้วก็มากดคำว่าดาวน์โหลดรูปภาพนะคะ ให้เพื่อนทุกคนนะคะ มากดคำว่าดาวน์โหลดรูปภาพตรงนี้ค่ะ ดาวน์โหลดรูปภาพตรงนี้เลยนะคะ กดคำว่าดาวน์โหลดรูปภาพปุ๊บ นี่ค่ะ เขาบอกว่ากำลังทำการดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ นี่เลย เราดาวน์โหลดรูปภาพเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ทีนี้เราจะคัดลอกเนื้อหาของสินค้าเนาะ เราก็เลื่อนขึ้นค่ะ เลื่อนขึ้นเนาะ เลื่อนขึ้นมานะคะ แล้วให้กดค้างค่ะ กดค้างตรงเนื้อหาก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ เราก็ ใช้แบบนี้นะคะ ทุกคนใช้สัญลักษณ์ตรงเนี้ย ดึงไปข้างหน้านะคะ เดี๋ยวนะ มันใหญ่มากเลยนะคะ ลูกศรไม่มี มันใหญ่มากๆ หาตัวลดขนาดไม่เจอนะคะ ทุกคน เอานี้ดีกว่า นี่เลยให้ทุกคนกดตรงนี้ มองไม่เห็นเลยนะคะ ใหญ่มาก เดี๋ยวลดขนาดก่อนนะคะ หาที่ลดขนาดไม่เจอนะคะทุกคน นี่ค่ะ กดตรงนี้เลื่อนไปข้างหน้า ถ้ากดตัวนี้จะเลื่อนไปข้างหลัง เอาเท่าที่เราอยากจะเซฟมานะคะ กดจิ้มค้างแล้วก็เลื่อนไปค่ะ กดจิ้มค้างแล้วก็เลื่อนมานะคะ กดจิ้มค้างแล้วก็เลื่อนมาค่ะ เขามีคุณสมบัติอะไรที่เราอยากได้เนี่ยค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ข้อแนะนำนะคะ ทุกคน อยากจะบอกว่าสินค้าตัวนี้ทานแล้วทุกคนนะคะ มันจะช่วยให้เราขับ เหมือนกับว่าขับไขมันในร่างกายของเราออกมาด้วยนะ ช่วยในการดีท็อกซ์ล้างลำไส้ด้วยนะคะทุกคน ใครอยากจะลองซื้อกินก่อน ใครอยากจะเอาไปโพสต์ขาย เอาไปโพสต์ขายได้เลยนะ นี่เลยทุกคนเราจะคัดลอกข้อความมาแบบนี้นะ พอเรากดอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็กดคำว่าคัดลอกค่ะ เนี่ยค่ะ กดคำว่าคัดลอกปุ๊บ เป็นการคัดลอกข้อความเรียบร้อย เป็นการคัดลอกข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆทุกคนก็สามารถที่จะเอารูปภาพตรงนี้ไปแต่งเพิ่มเติมนะคะ หรือใครจะไปแต่งเพิ่มเติม หรือใครจะไปโพสต์ขายแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่แม่อยากแนะนำว่าให้เอาไปแต่งเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆอีกหลายคนที่ไปโพสต์ขาย ถ้าเราไม่แต่งเพิ่มเติมเนี่ย จะทำให้สินค้าของเรานะคะ ในส่วนของ Facebook เนี่ย เขาจะไม่โชว์สินค้าของเรา เขาจะไปเลือกโชว์คนแรกที่โพสต์นะคะ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนทุกคนเอาไปตกแต่งเพิ่มเติม อาจจะใส่ขอบรูปนะคะ หรืออาจจะตัดเฉพาะรูปสินค้าออกมานะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนฉากใหม่นะคะ เดี๋ยวเมย์จะมาสอนแต่งรูปเป็นในคลิปต่อไปในไลฟ์ต่อไปนะ สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่เซฟรูปภาพไม่เป็น คัดลอกรูปภาพสินค้าไปขายไม่เป็น ทำตามได้เลยค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ใครเข้ามาก็ คอมเมนต์นะคะ ใครทำได้ก็คอมเมนต์มาบอกแม่เมย์หน่อยนะ และถ้าใครที่สนใจยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถทักมาได้นะคะ หรือเจอไลฟ์นี้กับคนแชร์ก็ทักหาคนแชร์ได้เลยค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่มาดูย้อนหลังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ